ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นายกแจงต่างชาติเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีต่างประเทศก็ทำกันไม่ได้ซื้อขายขาดใช่ครับต่างประเทศก็ทำกันแล้วก็ไม่ได้ซื้อขายขาดก็เป็นจริงครับเป็นการเช่าที่ดินแต่ก็ต้องบอกว่าในการเช่านั้นมีเงื่อนไขยังไงมีเงื่อนไขอะไรมีเงื่อนไขที่ประเทศเสียผลประโยชน์อะไรหรือเปล่าหรือจะทำให้ประเทศเสียหายหรือเปล่าอันเนี้ยก็คงจะต้องรอดูไม่ใช่ว่าเฮ้ยเช่านะครับแล้วประเทศมีการเสียหายตรงอื่นนะครับมีอะไรที่เสียหายหรือเปล่าเพราะแน่นอนครับว่าเรื่องของการทุจริตเชิงนโยบายเป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดเพราะทำตามกฎหมายทุกหมดทำตามนโยบายที่สุดแต่ประเทศได้รับเสียหายความเสียหายได้รับผลกระทบเหมือนกันนะครับนโยบายให้ต่างชาติเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีนะครับถ้ามันไม่ทำให้กระทบกับเสียหายแล้วประเทศชาติได้ประโยชน์ผมก็สนับสนุนแต่เรื่องของการให้ซื้อคอนโดนะครับจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยนะครับผมไม่เห็นด้วยและไม่สนับสนุนอย่างยิ่งและจะบอกว่าเฮ้ยถึงแม้กระทั่งซื้อ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ไม่มีสิทธิ์ที่จะโหวตไม่มีสิทธิ์ที่จะตั้งกฎกติกาอะไรได้ไม่มีสิทธิ์ที่จะออกเสียงอะไรได้เพราะออกเสียงได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คำถามคือถ้าเกิดสมมุติว่านะครับคอนโดนั้นมีนะครับต่างชาติ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือคนไทยเพียงแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาออกสิทธิ์ออกเสียงนะครับต่างชาติมี สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยมีแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สุดท้ายมันจะเกิดอะไรขึ้นครับนี่คือตัวเลขที่เห็นชัดๆนะแน่นอนครับบอกว่านะครับ ครอบครองได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่มีสิทธิ์ ออกความเห็นได้แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยมาเหลือสี่เหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไง ถูกต้องหรือเปล่าครับ มันคือพวกศรีธนญชัยที่พยายามเบี่ยงเบนอย่าคิดว่าประชาชนรู้ไม่ทันครับนายกแจงต่างชาติเช่าที่ดิน เก้าสิบเก้า ปีเนี่ยต่างประเทศก็ทำกันไม่ใช่ซื้อขายขาดส่วนสิทธิ์การถือครองคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แค่ที่อยู่อาศัยได้ไม่มีสิทธิ์โหวตย้ำไม่มีการเอื้อนายทุนคำถามคือไม่มีการเอื้อนายทุนแล้ว นโยบายแบบนี้ ประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์หรือว่าแค่คนกลุ่มเดียวที่ได้ประโยชน์ช่วยตอบหน่อยสิครับเมื่อวันที่นะครับยี่สิบสามมิถุนายนที่บริเวณจุดก่อสร้างท่าเรือแหลมฉบังระยะที่สามตำบลทุ่งนะครับสุขลานะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่มีการแก้ไขกฎหมายช่วยอสังหาริมทรัพย์ให้ต่างชาตินะครับซื้อคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยได้มีการสั่งกระทรวงการกระทรวงมหาดไทยใช่หรือไม่ ว่ามีอยู่สองเรื่องโดยมีข้อเสนอแนะนะครับกระทรวงการคลังขึ้นมาเพื่อผลักดันนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนที่หนึ่งคือการเช่าระยะยาวซึ่งมีกฎหมายอยู่แล้ว สามสิบ ปีเป็น ห้าสิบ ปีบวก ห้าสิบ ปีแต่เราคิดว่าถ้าเป็น เก้าสิบเก้า ปีมันจะดีกว่าซึ่งไม่ได้เป็นการซื้อขายขาดซึ่งเป็นทุกประเทศเขาก็มีการเช่าส่วนอีกเรื่องนะครับหนึ่งคือเรื่องของการครองนะครับถือครองคอนโดชาวต่างชาติในการออกเสียง จาก สี่สิบเก้า เป็น เจ็ดสิบห้า ตรงนี้นะครับต้องลงรายละเอียดอีกนิดหนึ่งคือคนที่มีสิทธิ์โหวตในนิติบุคคลทำอะไรต่างๆได้ก็อยู่แค่ สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าคนไทยก็ยังเป็นใหญ่เพราะยังถืออยู่ที่ ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่การขึ้นจาก สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็น เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ตรงนี้เป็นส่วนที่เกินจะไม่มีสิทธิ์ในการออกเสียงโหวตอะไรได้เพียงแต่เข้าไปอยู่อาศัยได้เท่านั้นเข้าไปอยู่อาศัยไม่มีสิทธิ์โหวตแต่ถ้าถ้าต่างชาติถือครองอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ คนไทยจะเหลือแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเวลาโหวตนะครับเวลาโหวตอะไรต่างๆเวลาออกเสียงอะไรต่างๆเนี่ยต่างชาติมี สิบเก้า คนไทยมี ยี่สิบห้า มันมากกว่าตรงไหนครับถามหน่อยนะครับตรรกะแบบนี้เขาเรียกว่าตรรกะป่วยหรือเปล่าครับท่านนายกไปทบทวนอยู่ครับเมื่อถามว่าแต่มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์เอื้อประโยชน์ให้กับนายทุนนายเศรษฐากล่าวว่าตนคิดว่าคงไม่ได้กระทบอะไรเพราะเรื่องที่เราจะเช่าเป็นระยะยาวก็มีอยู่แล้ว เมื่อถามว่าก่อนหน้านี้โครงการในลักษณะนี้เคยถูกพับไปแล้วรอบหนึ่ง รัฐบาลนี้อาจจะต้องพิจารณาให้รอบคอบมากขึ้นหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าตนเข้าใจว่าเรื่องที่ถูกพับไปเป็นเรื่องของที่ดินอันนี้เป็นประเด็นใหญ่ฝ่าซึ่งเราไม่ได้เสนอตรงนี้เข้ามาอย่างที่บอกนะครับว่าการที่นะครับวันนี้จะให้ชาวต่างชาติเข้ามาครอบครองถือครองคอนโดได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันเนี้ยประชาชนส่วนใหญ่ได้ประโยชน์อะไรหรือว่าพวกนายทุนอสังหาริมทรัพย์เท่านั้นที่ได้ประโยชน์ครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตฟังครับ